โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมดัมมี่แลนด์เหมือนเดิมนะทุกคน ก็ อืม จากคลิปที่แล้ว ที่ผมเล่นเกมนี้เสียไป สามสิบ เอ็ม แล้วทุกคน ผมอยากแก้แค้นว่ะ แต่ว่ามันเป็นเกมใหม่ และทรงมันก็ค่อนข้างดีด้วยนะทุกคน แต่เรามีแค่ ยี่สิบ เอ็ม เราจะเล่นแค่ สิบ เอ็ม ลองแก้แค้นดู มันก็ไม่น่าเสียหายอะไรหรอก เราอาจจะได้ก็ได้เนี่ย มีคนแตกมาเยอะแยะเลย โอเคทุกคนก็ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับว่า ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มเลยดีกว่า การแก้แค้นครั้งนี้ เราจะต้องได้กำไร คูณห้าร้อยต้องลงแล้ว มีคูณห้าร้อยด้วย ขออภัยทุกคน ร้อยหมุนไปเลย เฮ้ยสวย เฮ้ยสวย โอ้โห หุ้ย คูณจังตังไม่จ่าย ตัวเดียว โอ้โห ตัวคูณมาเฉย เข้ามาแล้ว เฮ้ย เขียวเต็มระบบเลย โอ้โห โมไอชมพูนี่มา ทอง ถ้ามีตัวคูณนะ ได้ลั่นอยู่ละ มีตัวคูณแต่ตังค์ไม่มาวะ มันยากจังวะ แสนห้า สี เออ ม่วงนะ อันเนี้ยม่วง ทอง ตัวเดียว มันจะเป็นอะไร เข้าเองด้วยทุกคน มา ในเวลาลุ้นแล้ว สวยครับ อุ้ยฟ้าไหล ไม่มีอะไรไหล คูณหกมาก่อนเลย ไม่มีตัวไหล ตัวเดียวลงมา สวยฟรีในฟรี ทุกคนฟรีในฟรีครับ คูณแปดแล้วด้วย โอเค อุ้ยไหล ไหลเฉยไหลเฉย ไม่ไม่แชร์ดิไม่แชร์ดิ สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย แชร์ไปไหนวะน่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่ไม่แชร์ เดี๋ยวดิ กำลังลุ้นเลย โอ้ยคูณห้าสิบคูณห้าสิบแล้วจ่ายด้วย โอ้ยหวานเจี๊ยบ อุ้ยจ่ายอีกแล้วแล้วคูณห้าสิบคูณห้าสิบ ขอไหลๆขอไหลๆขอดีๆสีแดงสวยงามครับวิสีฟ้าต่อวิทำไมมันไหลดีจังวะเนี่ย ยี่สิบสามล้าน อุ้ย เบ็ดแสนเนี่ยฟรีในฟรีปะ นึกว่าจะฟรีในฟรีอีกรอบนึง โอ้ยคิดได้อย่างเยอะ ไหลอีกไหลอีกไหลอีกขอไหลอีก อุ้ยสวยสีฟ้ายังไงสีฟ้าไปสิ อุ้ยสีม่วง อุ้ยโอ้สิบหกล้าน ทุกคน พอเลยได้ไหมเนี่ย พอละ ทุกคนครับวันนี้คลิปปิดเร็วนะ เราไปดูโค้ดกันดีกว่า พอแล้วพอแล้ว วันนี้แก้แค้นสำเร็จ วันนี้แก้แค้นสำเร็จว่ะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวดูโค้ดดีกว่า กดขีดสามขีดทุกคนลูกกุญแจ โค้ดเราวันนี้ก็คือ in ซี ซี โอ ดี สาม เอฟ นี่นะครับทุกคนโค้ดของเราวันนี้นะครับ ก็ นี่แหละครับ กดยืนยันไปได้เลย ชึบ ได้มาละอีกห้าหมื่น โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบการแก้แค้นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยกันนะ ให้กันด้วยนะครับ ให้ด้วยกันอะไรล่ะฮะ โอเค ผมขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ